สวัสดีครับ พี่แดง แอร์โคราชนะครับ ก็ ชุดประกอบนะครับที่สั่งงาน นะครับ สั่งมานะครับชุด ตู้สลับแหล่ง มิเตอร์จ่ายไฟนะครับ ที่เป็นมิเตอร์ Tou กับมิเตอร์ Tod ก็วันนี้ประกอบให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้เวลานานหน่อยนะครับ ตั้งแต่ก่อนสงกรานต์นะครับ เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นู่นนะครับ ก็ ต้องขออภัยทางคุณพี่ด้วยนะครับ พอดีมีติดงานติดอะไรหลาย ๆ ตัวนะครับ ก็ชุดนี้นะครับเป็น ชุดประกอบ นะครับ สลับมิเตอร์ Tou กับ Tod นะครับ แบบไฟเฟสเดียวกันนะครับ ก็คือไฟจากมิเตอร์ Tou นะครับ เป็นเฟสที่ตรงกันกับไฟจากมิเตอร์ Tod นะครับ เวลาสลับกันเนี่ยเราจะให้มัน overlap ประมาณ ห้า วินาที นะครับ จังหวะที่ overlap เนี่ยนะครับ เราจะไม่รู้สึกเลยนะครับว่าไฟมีการกระพริบนะฮะ โอเคครับ ตัวชุดนี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับ อุปกรณ์คุณพี่จัดมาเองเกือบ เกือบหมดนะครับนะ magnetic คุณพี่จัดหามา สองตัวเลยนะครับ มันก็เลยไม่เหมือนกันคุณพี่เขามีอยู่แล้วแล้วเขาก็โอเคอยากได้ ประหยัดนะครับ หรืออยากจะ เลือกเองอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับ ก็คุณพี่เขาส่งมา หา magnetic มา สายไฟ เป็นของคุณพี่เองนะครับ คุณพี่เขาบอกเขาเป็นช่างแอร์เขามีอยู่แล้วสายไฟนะครับ ตัว terminal คุณพี่ก็หามานะครับ หางปลาคุณพี่ก็จัดมานะครับ แล้วมีอะไรอีกเนาะตัว timer คุณพี่จัดมานะครับ ก็จะมีรีเลย์ตัว timer ตั้งหน่วงเวลานะครับ มีหลอดไฟที่เป็นของผม มีสวิตช์แล้วก็มีตู้นะครับ แล้วก็สายพวกสายไฟ control นะครับ ก็คิดราคากันไปตามความเหมาะสมนะครับเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูวงจรแล้วก็วิธีการต่อใช้งานเลยครับนะครับ แอล หนึ่ง เอ็น หนึ่ง นะครับ ไฟจากมิเตอร์ Tou แอล สอง เอ็น สอง นะครับ ไฟจากมิเตอร์ Tod นะครับ แอล สาม เอ็น สาม ไฟจากมิ ต่อไปใช้งานนะครับ แอล สาม เอ็น สาม นี่คือโหลดต่อไปใช้งานนะครับ Magnetic เอส เอ็น แปดสิบ นะครับของ Mitsubishi ตัวนี้นะครับ ควบคุมการใช้ไฟสั่งมิเตอร์ Tou ส่วน เอส ซี เอ็น สาม นะครับ เป็น Fuji นะครับ Fuji Electric ตัวนี้ ควบคุมการใช้ไฟสั่งมิเตอร์ Tod นะครับผม ก็งานเรียบร้อยแล้วนะครับ เนาะก็เดี๋ยวผมจะสลับให้ดูเลยนะครับ กรณีเราตั้ง โปรแกรมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมตั้งโปรแกรมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับห้าโปรแกรมนะครับ on นะครับ วันจันทร์สี่ทุ่มนะครับ ก็คือไปใช้ไฟมิเตอร์ Tou นะครับ แล้วก็วันอังคารเก้าโมงก็กลับมาใช้ไฟมิเตอร์ Tod กรณีที่ ตัว timer สั่งงานนะครับ นี่นะ อันนี้ผมต้องปิดสวิตช์ไปที่ auto นะครับอ่าอ่าสลับละ นะ โอเค นะครับนะ เดี๋ยวผมจะ on ให้ดูนะ เวลา on ปุ๊บ magnetic จะทำงานพร้อมกันนะครับ มันจะหน่วงเวลาโดย timer ตัวนี้นะครับ ห้าวินะฮะ พอหน่วงเสร็จปุ๊บมันจะเด้งมานะครับ มันก็จะเลือกใช้ไฟจาก Tou สังเกตไฟสีแดงตรงนี้นะครับ แต่เราใช้ปกตินะครับ ตัวตรงนี้นะครับ เมนูตรงนี้ มันจะต้องอยู่คำว่า on นะครับ เอ้ย ต้องอยู่คำว่า auto นะครับ ขออภัย ต้องอยู่คำว่า auto นะครับ เวลาสลับมันจะทำงานพร้อมกันห้าวินะครับ timer จะหน่วงละ เรียบร้อยครับ โอเคครับ เราไปดูสวิตช์หน้าตู้นะครับ สวิตช์หน้าตู้ วันหยุดนักขัตฤกษ์ นะครับ ตอนนี้มันอยู่ไฟมิเตอร์ Tod นะครับ หลอดไฟสีแดงแสดงสถานะการใช้ไฟจากมิเตอร์ Tod ก็คือ magnetic ตัวฟูจิทำงานนะครับ นะฮะ ตัวนี้ พอเราบิดไป manual นะครับ ระบบจะทำงาน overlap กันประมาณ ห้า วิ แล้วเราก็จะเลือกใช้ไฟจากมิเตอร์ Tou อันนี้นะครับเอาไว้ใช้ในวันหยุดนักขัตฤกษ์ วันหยุดพิเศษนะครับ อย่างเช่นวันแรงงานพรุ่งนี้นะครับ วันแรงงานนะครับ วัน วันพ่อวันแม่วันเฉลิมพระชนมพรรษาที่เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ทางราชการประกาศหยุดนะครับ เราจะบิดนะครับ ไปใช้ไฟจากมิเตอร์ Tou นะครับ ก็โดยบิดจากสวิตช์ตรงนี้นะครับ เป็นสวิตช์ manual นะครับ ก็บิดไปที่คำว่า manual นะครับ อ่ากรณีเราบิดคำว่า off ปุ๊บเนี่ย นะครับ ระบบจะเลือกใช้ไฟจากมิเตอร์ Tou อย่างเดียวนะครับเนี่ย มันจะอยู่อย่างนี้ แต่ถ้าอยู่ที่ auto นะครับ อยู่ที่ auto ระบบจะเลือกใช้ไฟ ตามคำสั่งของโปรแกรม timer ตัวนี้นะครับ โปรแกรม timer ตัวนี้จะสั่งงาน นะครับ อ่า ถ้าเป็น แต่ตรงนี้ต้องเป็น auto นะครับ เนี่ย เดี๋ยวสี่ทุ่มมันก็สั่งละ สั่งให้ ทำงานที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะจากออกนะครับ โอเคครับ งานก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมสลับให้ดูอีกทีนึงนะครับ ให้เห็นกันชัดๆเลยว่าไฟมันไม่กระพริบนะครับ สลับแล้วนะครับ อืม อ่า สลับแล้ว ไม่รู้สึกแล้วครับ อืม เราจะไม่รู้สึกเลย ถ้าเราอยากปรับให้มัน overlap น้อยก็ปรับตรงนี้นะครับ นี่ ปรับมาได้ครับ ปรับมาเหลือสองวิสามวิก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ปรับมาให้เหลือสองวิสามวิก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ผม ลองไปเล่นๆนะ เรียบร้อยครับ งานเรียบร้อยดีครับพี่ ยังไงถ้าเกิดสมาชิกท่านใดสนใจนะครับ สอบถามมาได้นะครับ ช่างเอ็ม เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก ห้า หนึ่ง เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด สาม นะครับ หรือติดต่อทาง YouTube นะครับ ช่อง Theerasak DIY นะครับ ยังไงคลิปผมก็จะลงใน YouTube ไว้อยู่แล้วนะครับ นะ นะครับแล้วก็ ไลน์ ไอ ดี นะครับธีรศักดิ์สองห้าสองเจ็ดนะครับหรือแอดไลน์เบอร์โทรศูนย์ แปด หก ห้า หนึ่ง เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด สาม นะครับยังไงก็ต้องขอบคุณพี่แดงนะครับแอร์โคราชนะครับที่ ติดต่อมาแล้วก็ จัดทำอุปกรณ์ตู้ตัวนี้นะครับแล้วก็คุณพี่บอกว่าจะนำไปเสนอลูกค้าด้วยนะครับก็ยินดีให้บริการนะครับ นะจะขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับผมรับทำหมดนะครับ ก็มีตั้งแต่ขนาด ร้อยแอมป์มีนะมิเตอร์ร้อยแอมป์ก็ใช้ magnetic ขนาดร้อยแอมป์นะครับไปจนถึงขนาด อ่าสี่สิบแอมป์ต่อเนื่องนะครับมิเตอร์ สิบห้าทับสี่สิบห้า เราก็ออกแบบวงจรให้มันขึ้นอยู่กับเรานะครับว่าเราใช้ไฟมากน้อยขนาดไหนเราอยากออกวงออกแบบวงจรให้กระแสมันผ่าน magnetic กี่แอมป์นะครับเราก็ออกแบบได้แต่ตัววงจรนี้มันก็จะเหมือนกันครับนะแต่ถ้าเกิดมันจะไม่เหมือนกันก็คือ จะมีในส่วนของอีกวงจรหนึ่งกรณีไฟคนละเฟสนะครับ เวลาสลับนะครับ แน่นอนต้องมีไฟกระพริบนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับเนาะที่เข้ามาติดตามแล้วก็ให้ความสนใจในงานของผมนะครับตู้ เอ ที เอส นะครับก็ จริงๆตัวนี้ก็เป็นงานต้องบอกว่าเป็นงานเสริมผมนะครับผมปกติผมจะทำงานประจำนะครับแล้วก็วันหยุดแล้วก็เลิกงานมาก็จะรับประกอบตู้ต่างๆนะครับ ก็ยังไงก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก ห้า หนึ่ง เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า สาม นะครับย้ำนะครับและแอดไลน์ ไอ ดี ได้เลยนะครับก็ขอบคุณพี่แดงโคราชอีกครั้งนึงครับสวัสดีครับ